ครับผมสวัสดีครับ นะครับ วันนี้ผมก็ทินลำปางนะครับ มา พบกับเพื่อนสมาชิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะมานำเสนอในส่วนของพระสมเด็จนะครับวัดระฆัง นะฮะรุ่นอนุสรณ์118 ปีนะครับ ซึ่งได้มาอีกองค์หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น อีกพิมพ์หนึ่งนะครับที่นิยมนะ เล่นหากันนะครับ นั่นก็คือ พิมพ์ซุ้มขีดล่างนะครับ ก็มาชมเลยแล้วกันนะครับ พระองค์นี้นะครับก็คือ พระสมเด็จนะครับวัดระฆังรุ่นอนุสรณ์118 ปีพิมพ์ซุ้มขีดล่างนะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับว่าลักษณะของพระเนี่ยเป็น พิมพ์นี้มีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ขออนุญาตขยายก่อนนะครับ เนี่ยนะครับอันนี้คือ ส่วนของ องค์พระนะครับ รุ่นอนุสรณ์118 ปีนะครับ พิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ ก็สังเกตนะครับเหมือนที่บอกว่าในลักษณะของพระสมเด็จวัดระฆังนะรุ่นอนุสรณ์ นะครับ เส้นซุ้มนะครับ เส้นซุ้มเนี่ย ก็จะมีความ ล่ำนะครับ มนนะครับ แล้วก็ลึกใช่ไหมครับ ลึกนะครับ สังเกตดูนะครับ ล่ำมนลึกนะคมชัดนะครับ ทั้งที่เป็นซุ้มแล้วก็ที่เป็นฐานนะครับผม เนื้อขององค์พระเนี่ยนะครับผิวพรรณของพระก็จะออกสีเหลืองๆนะครับ จะออกเหลืองๆนะครับเนี่ย ออกสีเหลืองประมาณนี้นะครับ คราวนี้อาจจะเกิดจากการเก็บนะ ที่ไม่ดีหรือเอาวางไว้นะครับเอาวางไว้ ก็จะเกิดเป็นคราบนะเป็นไคลนะเป็นฝุ่นอะไรจับติดนะครับ เมื่อเกิดความชื้นก็อาจจะทำให้เกิด รอยคราบเปื้อนที่องค์พระได้นะครับ พระสมเด็จนะครับ รุ่นอนุสรณ์เนี่ยนะครับ ก็จะมีการผสมมวลสารอะไรต่างๆนะครับ ที่เป็นสูตรของวัดระฆังนะครับ เดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะครับ มันก็จะมีมวลสารเป็นเม็ดๆปรากฏ ให้เห็นนะครับเนี่ยนะเป็นเม็ดๆก้อนๆเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องกันนะครับ ในส่วนของพระประธานที่อยู่ด้านในซุ้มนะครับ ก็จะมีเกศ ขึ้นข้างบนใช่ไหมครับ เกศนี้ก็จะตรงขึ้นไปนะครับ ชนกับ ซุ้มด้านล่างนะครับ ตรงขอบซุ้มนะครับ ตรงกึ่งกลางของซุ้มนะครับ จะชน วิ่งขึ้นไปตรงเลยไปชนนะครับ เมื่อเราเอียงดูเนี่ยป๊อปก็จะเห็นเลยนะครับว่า เส้นซุ้มนะครับโทษทีนะครับ ที่เกศเนี่ยก็จะเป็น เส้นนะเป็นสันขึ้นไปเลยนะครับ พระองค์นี้นะครับพระพักตร์ของท่านเนี่ยก็จะเหมือนกับเป็นรูปไข่นะครับ เป็นกลมๆรีๆยาวๆลงมานะครับ นะแล้วก็จะมีลำคอนะให้เห็นปรากฏเล็กน้อยนะครับ ในส่วนขององค์พระนะครับลำตัว นะด้านขวาด้านไหล่ขวานะครับไหล่ซ้ายนะครับ ก็จะ เสมอกันนะอกก็จะตันนะครับ แขนนะครับ แขนขวาจะกางออกเล็กน้อยนะครับ แขนซ้ายก็จะทิ้งดิ่งลงมานะครับ ลักษณะของแขนนี่จะสมส่วนนะครับ ลักษณะของแขนจะสมส่วนสวยงามนะครับ แล้วนะครับมือจะประสานกันที่หน้าท้องนะครับ แล้วก็จะมีหน้าตักนะครับ ในส่วนของหน้าตักก็จะ ถูกคั่นด้วยผ้าทิพย์นะครับ กับฐานชั้นที่3นะครับ ฐานชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3นะครับ ก็จะมีความสวยงามนะครับ สังเกตดู นะครับ สังเกตดู เปิดไฟอีกนิดนึงนะครับ เมื่อกี้จะมืด นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีพระทิพย์ปรากฏ ซึ่งพระทิพย์ก็จะมีความคมสวยนะครับแล้วเอียงเนี่ยสันของพระทิพย์นะครับ พระทิพย์จะมีลักษณะเป็นคมนะครับ เป็นสันคมนะครับ ฐานที่1นะจะสมบูรณ์นะครับ ฐานที่1นะครับ ฐานที่1ก็จะสมบูรณ์เนาะ เต็มนะครับ ไม่บิดเบี้ยว ฐานที่2นะครับ จะสวยงามเหมือนเรือเลยนะครับเนี่ยนะครับ และฐานชั้นที่3ก็จะเป็นสันนะครับ เมื่อเราเอียงนะครับ เหมือนที่บอกนะครับว่า พระสมเด็จวัดระฆังนะฐานชั้นที่3จะลาดเอียงเข้าหาพระทิพย์นะครับ จะลาดเอียงแบบนี้นะครับ จะเอียงเข้าไปไม่ได้เป็นสันลงมาแบบนี้นะครับ ไม่ได้ตัดแบบนี้ นะครับ จะลาดเอียงเข้าไปหาพระทิพย์แบบนี้นะครับ เอียงเข้าไปนะครับเนี่ยนะครับ เราเอียงนี้เราจะเห็นนะครับ เป็นเอียงเข้าไป นะครับ แล้วก็จะมีเม็ดไข่ปลาอยู่ตรงนี้1เม็ดนะครับ ผมเป็นอยู่ระหว่างฐานชั้นที่2กับชั้นที่3นะครับ นะครับ พื้นผิวขององค์พระนะครับก็เรียบเนียนตึงนะครับเนี่ยนะครับพระองค์นี้ไม่ได้ใช้งานมานะครับ สังเกตดูจะเห็นสีขาวๆนะนั่นก็คือคราบแป้งที่เกิดจากการกดพิมพ์ นะครับ ที่เกิดจากการกดพิมพ์นะครับผม นะครับมาดูด้านหลังนะด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ ลักษณะของด้านหลังเนี่ยก็จะ เรียบนะครับ แล้วก็จะมี การ หดตัวของ มวลสารนะครับ เป็นร่องๆนะครับ แล้วจะมีลักษณะของการปาด นะปาดด้านหลังนะครับ ถ้ามองอย่างนี้จะเห็นเลยนะเป็นเส้นเลยนะครับ หรืออย่างนี้นะครับเนี่ยเป็นเส้นลงมาแบบนี้นะครับ ถ้าแบบนี้นะเราเห็นที่พระสมเด็จอนุสรณ์รุ่นไหนนะครับ ก็จะแท้เลยนะครับ จะดูง่ายนะเป็นปาดเป็นเส้น แล้วก็บางองค์ก็จะมีปั๊มตาระฆังอยู่ด้านหลังนะครับ ปั๊มตาระฆัง ซึ่งอันนี้อาจจะเลือนลางไปแล้วนะครับ ปั๊มเวลาถ้าเอียงดูเนี่ยจะเห็นไหมครับ เป็นร่องเป็นอะไรเกิดจากการหดตัว แล้วก็เกิดจากการปาด นะครับ ขอบข้างนะครับ ขอบข้างสวยงามนะครับ แน่นตึงเลยนะครับ เนี่ยขอบข้างจะแน่นตึงแน่นเปี้ยเลยนะครับเนี่ย ทางด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับ ด้านบนและด้านล่างนะครับ นี่คือลักษณะภายนอกนะ ของพระนะขออยากให้ดูเต็มๆนะครับ สีสัน ออกวันแดดเหลืองนะครับ กล้องอาจจะเห็นชัดไปหน่อย เป็นจุดๆก็คือพวกมวลสารนะครับ ขออนุญาตส่องให้ดูบางส่วนนะครับ ส่องให้ดูบางส่วน องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ซุ้มขีดล่างใช่ไหมครับ ซุ้มขีดล่างก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ขีดล่างก็อยู่ตรงนี้นะครับ นะครับขีดจะอยู่ตรงนี้ นะครับ ขีดจะอยู่ตรงนี้นะครับ ขีดจะอยู่ตรงนี้นะเป็นเส้นขีดตรงนี้นะขีดล่างจะตรงหัวเข่านะครับถ้าขีดบนก็จะตรงกึ่งกลางแขนนะฮะถ้าจะมีขีดแตกจากตรงนี้นะครับจะบอกว่าเป็นพิมพ์ซุ้มขีดล่างนะครับ ขออันนี้น่าจะเห็นนะ ขอดูนี้แป๊บหนึ่งหาเงาแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ ขอจะส่องให้ดูนะชัดๆนะเห็นไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนะ เนี่ยนะครับเป็นเส้นตรงนี้นะครับนี่คือซุ้มขีดล่างนะครับเนี่ยตรงนี้เป็นติ่งออกมานะครับ เป็นติ่งออกมาแบบนี้นะครับ อันนี้อาจจะไม่ชัดนะครับเพราะเกิดจากคราบแป้ง ขออภัยคราบเปื้อนอะไรติดมองไม่เห็นนะนี่นะครับ ขีดนะครับ อันนี้ก็ เสียงของท่านนะครับ อันนี้หน้าอกนะ ร่องแขนนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยนะครับเป็นรอยปาดแบบนี้นะครับเนี่ย รอยปาดรอยแปรงปัดนะครับเนี่ย จะมีทั้งหมดเลยนะ100 ปี108เนี่ยปรากฏให้เห็นหมดเลยนะครับเนี่ย นะครับแบบนี้แท้เลยนะครับ ขอบข้างก็จะแน่นตึงนะครับแบบนี้นะครับ นี่มวลสารน่าจะหลุดออกไปนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับผม ลักษณะนะตอนนี้จะเป็นมวลสารนะขอเมื่อกี้ลืมสอนให้ดูอีกจุดหนึ่งเนี่ยนะครับมวลสารเป็นก้อนเลยนะครับ ก็ผสมมวลสารของวัดระฆังนะครับที่แตกหักชำรุดนะครับ เนี่ยนะครับเป็นเม็ดเลยนะครับ มาตรงหน้าท้อง อีก1เม็ดนะครับเนี่ยนะครับอีก1เม็ด นะครับ เนี่ยนะครับถ้าเกรดขึ้นไปในเกรดจะชน กึ่งกลางนะซุ้มและไม่ได้พาดเส้นซุ้มนะครับเขาจะแกะเป็นแท่งเป็นสันเลยนะครับ นะครับคือพิมพ์ซุ้มขีดล่างนะครับผม นะครับผมให้เช่าแล้วก็รับเช่านะครับพระสมเด็จอนุสรณ์วัดระฆังนะครับทุกรุ่นนะครับผมแล้วก็ พระมงคลพรหมยุคหลังทุกรุ่นนะครับ ท่านใดมีข้อสงสัยนะเกี่ยวกับ พระสมเด็จยุคหลังนะครับ นะก็สามารถ สอบถามข้อความมาทางเฟซได้นะครับทาง ED Line หรือ นะทางเบอร์โทรศัพท์นะครับผมยินดีจะตอบนะทุกคนนะครับผมยินดีตอบทุกท่านนะครับ เพื่อสร้างมาตรฐานนะครับให้กับพระสมเด็จ วัดระฆังรุ่นอนุสรณ์118 ปีต่อไปนะครับ ขออนุญาตขยายให้ดูชัดเจนนะกล้องโดดต้องขออภัยนะครับ เนี่ยนะครับ ถ้ามีเสียงรถผ่านก็ขออภัยนะที่รบกวนเสียง นะครับ นี่คือพิมพ์ซุ้มขีดล่างนะครับอันนี้ก็จะเห็นนิดนึงนะ เส้นซุ้มสมบูรณ์สวยงามนะครับลึกนะครับ เส้นพระทิพย์เห็นชัดเจนนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับหากท่านใดถูกใจฝาก กดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับแล้วก็จะหาพระสมเด็จวัดระฆังนะรุ่นอนุสรณ์118 ปีมาให้ดู มาให้ชมเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ชมพระเนื้อผงนะครับไปก่อนนะครับในส่วนของเนื้อโลหะก็เดี๋ยวจะหามานะครับซึ่งก็มีอยู่หลายองค์อยู่นะครับผม ตอนนี้ก็สวัสดีครับผมสวัสดีครับ